5 คน แสดงว่า เฮ้ยไม่ แล้วเราไปช่วยเขาทำไมล่ะ แล้วถ้าเราแพ้เราอดของรางวัลเลยนะไปช่วยเขาทำไมอ่ะเปลี่ยนไม่ได้แล้วด้วย เอางี้ผมขอเลือก ป้าจิตจ๋า แต่ <laughs> ป้าจิตอย่าเพิ่งร้องไห้นะ ป้าจิตยิ่งร้องไห้ง่ายอยู่ด้วยป้าจิตตั้งใจฟังนะ นอนไม่หลับแน่แม่ โอ้ยป้าจิตดูมั่นใจด้วยจะครบไหมเนี่ย เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะจอดเต็มตรงนี้แล้ว แม่อย่าให้เสียชื่อผมม่วงของแม่นะ แต่มันน่าจะคุ้นกันอยู่นะอันนี้มาป้าหน่อย ดูซิว่าสารที่ถูกต้องมีว่าอย่างไรป้าหน่อยพูดมา
บ้านน้องอยู่ฝั่งขโนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้หัวสะพานชนกัน
อีกนิดเดียวห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอก ป้าหน่อยอีกที อีกทีเอาตั้งแต่แรก
บ้านน้องอยู่ฝั่งขโนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้
ป้าหน่อยจังหวะด้วยรอจังหวะด้วยอีกทีป้าหน่อยอีกที
บ้านน้องอยู่ฝั่งขโนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกัน
ป้าหน่อยก็ยังจำไม่ได้นะเมื่อกี้ แต่ถือว่าเท่ากันน่ะเอาจริงๆเท่ากันเพราะว่าป้าหน่อยก็จำคำหลังไม่ได้ทางนู้นก็จำคำหลังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่มีของรางวัลมอบให้เลย หยอกเล่น หยอกเล่นอ่ะขอเบิกของรางวัลหน่อยครับ ถ้าเป็นของรางวัล ของผู้ชนะทั้งสองเลยอ่ะพอไหมเอ่ย พอไหมครับ พอเหรอ10 ใบอ่ะพอเหรอ อ๋อมีหลายแบบ อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ มันเป็นพัดได้ใช่ไหม นี่เลยนะ แล้วก็ช่างเหมาะกับแก๊งที่ได้นะเพราะว่าตามกันทุกงาน เวลาไปดูลิเกก็จะได้มีพัดกันเนาะป้าหน่อยป้าหน่อย เอาพัดเลยด้วยขอบคุณมากครับป้าหน่อยเชิญด้านล่างนะครับผม ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยแจกเหมือนกันเลยทั้งสองเอาหมดแล้วอ่ะ ขาดอีกหนึ่งใบอีกหนึ่งใบครับอ๋อครบแล้วครบแล้วโถ มองไม่ครบเอง ยินดีด้วยนะครับ นี่ครับ
นี่นั่งนี้เลย นั่งนี้เลย
ครับพี่กุ้ง นะครับ ของไม่โยนะครับ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเกมเกมนี้นะเป็นเกมที่โต้เตรียมพร้อมมาสุดๆ ขอ ผู้เล่นนะครับทีมละ5คนเหมือนเดิมขอทีมหนึ่งก่อน5คน5คนขอทีมหนึ่งส่งตัวแทนมาใครอยากได้ของรางวัล ต้องขึ้นมาเล่นนะครับ ใครอยากได้ของรางวัลต้องขึ้นมาเล่น5คนนะครับ5คน5คนเกมนี้บอกเลยว่าสนุกมากครบยังครบแล้วครบแล้วเนาะ มีหมาม้านะครับผมมีแม่แดงนะครับแล้วก็มีป้าอ้วนนะครับผม ครับป้าเบน แล้วก็มีแมวเมื่อกี้เห็นมีแมวมายังมีอีกครับยังมีอีกหนึ่งทีมเชิญครับ ขอคำหน่อยครับ เกมนี้ จะเป็นเกมคำยากกติกาก็คือเราใช้ผู้เล่น สุ่มหยิบกันมาคนละ1ใบ แล้วก็พูดของตัวเอง แล้วเวลาโต้เอาไมค์จ่อไปที่ใครคนนั้นต้องพูดคำของตัวเองให้ทัน นึกออกไหมครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจนี่ให้หยิบก่อนเลยแล้วเดี๋ยวโต้จะอธิบายอ่ะหยิบก่อนเลยใครจะได้อันไหน อ่ะหยิบล่างได้เลยนะครับหยิบล่างได้เลย หุยเลยเหรอแม่หุยเลยเหรอ อ่ะคำของม้าแมวอ่านว่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนอ่ะให้ม้าแมวใช้นี้ คำของม้าแมวคือ เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู อ่ะของม้าแมวไว้ก่อน ต่อไปเป็นคำของป้าอ้วน
จังเลยเหรอลูก
ดอกคำปู้ จู้หูเขียนมาผิดด้วยนะครับเนี่ย ดอกคำปู้ จี้หูอีพ่อดอกคำปี้จี้หูอีแม่ ดูได้แต่ว่าต้องเร็วนะต้องเร็ว ของมามา สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี ของแม่แดง ลิงใหญ่ถือลำไรเล็กลิงเล็กถือลำใหญ่ๆ ของป้าเบน อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย กติกาคือ ถ้าโต้เจาะไมค์ไปให้ใครคนนั้นต้องพูดคำต่อไปเช่นอาม้าแมวพูด
เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหมีดูสีหูหมีหูหมู
อามามา
ขายหวยสำรวยขายสี
เป็นต้นอันนี้คือวิธีการเล่นขอเชิญผู้เล่นมาอยู่ด้านหน้าเวทีใกล้ๆหน่อยครับผมเชิญดูตรงนี้ นี่ยังไม่จบเขายังไม่อันเมื่อกี้สาธิตเพราะว่าถ้าเกิดว่าโต้เร่งจังหวะเร็วขึ้นก็ต้องเร็วขึ้นให้ทันนะครับผม5 5 4 3 2แม่ไป
ถือลำไยเล็ก
เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหู เอาหูหมูมาใส่
เอางี้ ทีนี้ขอทีละคนแบบเร็วๆให้เข้าโต้เดี๋ยวโต้อ่านให้ฟังใหม่อีกรอบนะ เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหูหมีดูสุสีหูหมีหูหมู3 4
เอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูหมีหูหมูหมีหู
ที่ได้ยินเหมือนจะไม่ใช่หมี คนต่อไปของป้าอ้วนเดี๋ยวป้าอ้วนพูดให้เร็วๆเหมือนต้น ดอกคำปู้จู้เสียหูอีพ่อดอกคำปี้ โอ้โห หวาดเสียวอ่ะ ดอกคำปู้จู้หูอีพ่อดอกคำปี้จี้หูอีแม่ เอาแบบนี้ขออีกที ดอกคำปู้จี้หูอีพ่อดอกคำปี้จี้หูอีแม่ เอาแม่3 4
ดอกคำปูจูเสีย
เฮ้ย เร็วๆนะมานะ สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี3 4
สำลีขายหวยสำรวยขาย
เดี๋ยวก่อนนะ เร็วอีกไม่ต้องเร็วอีกเอาอีกทีสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี3 4
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
เร็วแบบไม่รู้แต่มาอยู่นี่สำลีขายหวย เอาล่ะอันนี้ยากจริง แต่ก่อนนะจังหวะอย่าพึ่งนะเพราะพี่ยังยากอยู่ลิงใหญ่ถือลำใหญ่เล็กลิงเล็กถือลำใหญ่ๆยิ่งไหลถึงลำใหญ่เล็กลิงเล็กใหญ่ลำใหญ่ๆ เอาให้เร็วแบบนี้ ลิงใหญ่ถือลำใหญ่เล็กลิงเล็กถือลำใหญ่ๆเอาให้เร็วแบบนี้นะ3 4
ลิงใหญ่ถือลำไยเล็กลิงเล็กถือลำไยใหญ่
เหมือนโตเป๊ะลิงไหลถึงลำใหญ่เล็กลิงเล็กลิงลำใหญ่ๆ มาครับป้าเป็น อันนี้แหละหวาดเสียวที่สุด อาเฮหลีอาหลีเฮียอาเฮหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย อีกที3 4อาเฮหลีอาหลีเฮียอาเฮหลีเป็นพี่อาหลีเฮีย3 4
อาลีเฮีย
ว่าแล้ว เริ่มคำแรกปากเลียเลย ชัดๆเลย เอาใหม่ หายใจเข้าลึกครับป้าเบนหายใจเข้าลึก เดี๋ยวท่องตามโต๊ะใหม่นะ3 4ไอเฮหลีอาหลีเฮียไอเฮหลีเป็นอาหลีเฮีย3 4
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีเป็นที่อาหลีเฮีย
ยังช้าอยู่นี่จังหวะเขาซอฟให้ขอเร็วกว่านี้3 4
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีเป็นที่อาหลีเฮีย
แม่สละรวบมาเลยเอาโอเคขอเสียงปรบมือให้ทีมนี้ เดี๋ยวมอบให้เลยก็ได้มอบให้เลยมอบให้เลยมอบให้เลยเป็นของที่ระลึกน่ารักน่ารักอันไหนก็ได้ไหนก็ได้ฮะ ก่อนที่อีกทีมจะมาไม่รู้อีกทีมจะกล้าเล่นหรือเปล่านะยังเหลืออีกหลายคำเลยนะครับมีไหมเอ่ยมีของมอบไหมเอ่ย มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยนี่ เพราะว่า จริงๆปกติของรางวัลก็ใช้ผู้ชนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เห็นแม่ๆน่ารักอยากให้ทุกคนเลย นี่ครับ ครับครับครับ ขอเสียงปรบมือให้กับอาเฮลีอาเทียว และ ถึงเวลาของทีมต่อไปใครกล้าเล่นไหมเอ่ย อยากได้ของรางวัลต้องขึ้นมาเล่นใครคิดว่าตัวเอง แม่นไม่มีผิดเชิญครับ มาแล้วมาแล้วนี่แต่ละคนเป็นไงล่ะ พี่เจี๊ยบอีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่าน ใครครับอีกหนึ่งท่าน ใครครับขอผู้โชคดีอีกหนึ่งท่าน อ๋อ no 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 มาละมาละ เอาล่ะ พี่ทิพย์เลือกก่อนเลย อันไหนก็ได้ครับหนึ่งแผ่น เลือกไว้ เลือกไว้ เลือกไว้เลือกไว้โอ้ยแก๊งนี้วัยรุ่นเยอะ มาของพี่ทิพย์ก่อน3 4น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอย สั้นๆอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอย เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนนะโต้ขอตั้งสติเองก่อน ยายมอยขายหมียายมีขายหอยยายมอยขาย โอ้โห เดี๋ยวจังหวะอย่าเพิ่งนะ ยายมอยขายหมียายมีขายหอยหมียายมอยแย่หอยยายมีหอยยายมีกัดหมียายมอย สู้ๆนะแม่นะ มาของพี่กวาง หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน สั้นๆสั้นๆแต่ต้องเร็วนะพี่กวางต้องเร็ว มาละของพี่เจี๊ยบ อันนี้จังหวะเพิ่งนะ เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดู เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู ไม่กล้าพูดเลยเดี๋ยวมันจะไม่เป็นหมีสิ เอามาคนสุดท้าย ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ ยังได้อยู่มาคนแรกพี่ทิพย์ อันนี้เอาทีละคนก่อนทีละคนก่อน3 4
น้ำมันหอยตาหมีน้ำมัน หมีตาหอย
ขออีกทีเร็วๆชัดๆ3 4
น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอย
เฮ้ยอ่ะต่อไป เร็วๆนะ3 4
ยายมอยขายหมียายมีขายหอยหมียายมอยแย่หอยยายมี กัดหมี
ได้จังหวะดี แต่ลองแบบเร็วๆหนึ่งทีแม่3 4
ยายมอยขายหมียายมีขายหอยหมียายมอยขายหอย
แม่ กอง แม่เร็วอีกหน่อยสิ3 4
ยายมอยขายหมียายมีขายหอยหมียายมอยแย่หอยยายมีหอย
โอเค เดี๋ยวมาลองพี่กวางบ้างลองพี่กวางบ้าง3 4
หอนเลยน้ำมาว่ายน้ำไป
อันนี้แม่น อันนี้แม่นพี่กวางแม่นมาพี่เจี๊ยบ3 4
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหันหาเห็นหมูหันหูดี
เฮ้ย แม่นน่ะมาคนสุดท้าย3 4
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้ยานัดหมอชิแก้ฝีแก้ฝี
โอ้โห โพยไม่ต้อง ทีนี้ล่ะ เอาไมค์จ่อไปที่ใครคนนั้นต้องพูดให้ทัน เริ่มที่พิษ3 4
น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอย
ยายมอยขายหมียายมีขายหอย
น้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอ
ยายมีขายหอย
เอามาต่อ
เห็นหมูหัน
3 4
ยายมอยขายหมี
น้ำมันหอยตาหมี
ยายมอยขายหมี
ลอยน้ำมาว่ายน้ำหมูหันหูหนีหมีหันดู แก้ฝีแก้หีนะหมอ เห็นหมูไหม
ยายมีขายหอย
เดี๋ยวนี้เขาขายกันด้วยเหรอ แม่ยังบอกว่าถอนอีก ทำว่าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมนี้ด้วย เราต้องรีบจบเกมนี้ก่อนที่จะขายอะไรกันไปมากกว่านี้ เรามีของรางวัลให้ไหมเอ่ย พอไหมนะ ขอบคุณครับอันนี้ครับของที่ระลึกมอบให้นะครับผม นี่ครับนี่ครับ แม่อย่าไปขายอีกนะ เสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ร่วมสนุกทุกท่าน เอาจริงมันมีคำที่ยากกว่านี้อีกนะแต่แค่นี้ยัง อย่างนี้แล้วเลย แล้วตอนนี้นะครับก็ ช่วงต่อไปเป็นช่วงของแขกรับเชิญนะครับผมจริงๆปีนี้เนี่ยนอกจากพี่ๆแก๊งเดิมๆที่เราแบบช่วยกันมาตลอดอยู่แล้วก็จะมีจริงๆมีมินตรากับไข่มุกรุ่งรัตน์ที่โต้เชิญมาแต่ว่าไม่ว่างทั้งสองคนเลยนะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้มาแต่ว่าก็ส่งกำลังใจมาแต่วันนี้สำหรับแขกรับเชิญคนแรกนะครับจะต้องขออนุญาตให้เป็นนางเอกคู่ขวัญของตัวก่อนเพราะว่านางเอกคนนี้เข้างานชุกครับเพราะว่าเขาต้องไปงานลิเกต่อก็เลยต้องขออนุญาตร้องเป็นคนแรกนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะร้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่กวางก่อนเลยครับ เราต้องให้สัญญาเขาก่อนเผื่อเขาไม่ทันตั้งตัวคนนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาไม้ให้ครับโน่นโน่นโน่นเอาไม้โน่นให้ นางเอกคนนี้ต้องบอกว่ามีหลากหลาย feel หลากหลาย look นะครับบางวันเนี่ยอย่างวันนี้เรียบร้อย ถ้าเห็นในเฟซนะบางวันก็ตุ้มมาเลย
จบ
เราใช้วิธีการปิดไมค์เพื่อไม่ให้เถียงนะ
ได้ ไม่ดังเพราะว่าจะได้กัดไง
บางวันก็แต่งเท่ อย่างวันนี้ก็เรียบร้อย
ได้หลายสไตล์เพราะว่าอีก2 ปีจะเลข3แล้ว
แต่เห็นบางวันก็ตุ้มแหวกออกมาเลย วันนี้เอาเพลงอะไรมาฝากแม่ๆครับพี่กวาง
วันนี้นะคะก็เอาบทเพลงช้าๆมาฝากนะคะเป็นบทเพลงพ่อเนื้อทอง
พ่อเนื้อทองที่เราเคยฟังของ
ให้มันรู้กันไปเลยว่ามันจะผิดไหม
<laughs> ก็จะรู้ว่าผิดแน่ ถ้างั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพ่อเนื้อทองจากพี่กวางครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องชายนะคะก็ มาทุกปีอยู่แล้วนะแม่เนาะไม่มาไม่ได้ ตกหลุม รักเธอเขาแล้วยอมพลีจนหมดหัวใจ ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา หากวันนี้ และวาสนานำพา พอเนื้อทองให้เธอ จงหันมองมา โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน ยังงามไม่ร้อยนักพันระยาได้แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสดใสดังจันทร์ฉาย ชายลมพัดหนให้ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในท้องให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอ้จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน ยังงามเรียบร้อยนักพันธยาได้ แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสดใสดังจันทร์ฉายชายลมพัดหวนให้ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในท้องก็ให้ลืมคืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสดใสดังจันทร์ฉายชายลมพัดหวนให้ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในท้องก็ให้ลืมคืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ โอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ ขอบคุณนะคะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่กวางสักครั้งครับ
ไม่ต้องแน็กก็ได้แม่เดี๋ยวก็ให้น้อง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะก็วันเกิดทุกๆปีก็มีของขวัญให้น้องอยู่แล้วนะคะ
โอ้ยให้ทองคำแท่งเลยเหรอไม่เอาหรอก
อันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลยใช่ไหม อันนั้นของคนอื่นอันนี้ของหนู
โอ้ยวันนี้เป็นแม่ยกรับหน้าที่เป็นแม่ยก
ใช่ก็ให้กันไปให้กันมาอย่างนี้แหละนะ กำไรไม่มีก็สำหรับทุกๆปีนะคะก็เห็นความเติบโตของน้องในทุกๆด้านเลยแล้วก็
ไม่ต้องร้องนะครับ
เนาะ ก็ปีนี้ก็ปังเหมือนเดิมนะคะก็ขอให้น้องน่ารักแบบนี้ไปนานๆแล้วก็ขอบคุณที่เป็นน้องชายที่ดีเสมอมาเลยนะคะ Happy birthday to me อันนี้ไปก่อน
โอ้ ยขอบคุณครับ โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วไม่ต้องให้แล้ว มันเยอะแล้วอุ้ยไม่เอาจริงๆพอแล้ว
เอาไป ไม่เอาไปไป ไป
ขอบคุณครับเฮงเฮงรวยๆวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกปีหนึ่งเหมือนกันที่เป็นปีที่ปังของพี่สาวนะครับมีบ้านมีรถอะไรออกรถออกลาเยอะแยะเลยนะครับผม
เป็นหนี้เป็นสินไป
<laughs> ไม่ต้องบอกว่าเป็นพี่สาวอีกหนึ่งคนที่โต้มองเป็นแบบอย่างอีกเรื่องคือเขาเป็นคนที่ขยันมากทำทุกอย่างขายนู่นขายนี่เล่นลิเกคือทำหมดทุกอย่างจริงต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะครับที่มีมาให้พี่กวางนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาให้น้องทุกๆปีเลยอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆเลย ใครครับ เอาคนนี้ก่อนให้คนนี้ให้คนนี้คนนี้
ขอบคุณค่ะ เราอะอยู่ทั้งวัน ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ก็หมดหน้าที่ของกวางแล้ว
ขอบคุณครับอาม่า รีบไปเถอะนะ <laughs> เดี๋ยวสิแป๊บนึง
ไม่เดี๋ยวรอพี่แอ๊กกับน้องเอฟ
เดี๋ยวรอก่อนเพราะเดี๋ยวแขกรับเชิญต่อไปอาม่าต้องร้องเพลงนะครับ
เดี๋ยวรอก่อน
หยอกเล่นหยอกเล่นอาม่าขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเพลงอาม่าเลยนะคะจันไม่มองน้องจันไม่มอง เนาะ
ไม่แต่เพลงที่อาม่าจะร้องคือเพลงก็หมวยนี่ค่ะ
อันนี้รุ่น Y2K ใช่ไหมต้อง
ขอบคุณอาม่า โอ้โห ขอบคุณครับอาม่าค่อยๆเดินนะครับ จ้าแม่ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพี่กวางเป็นพี่สาวที่อยู่กันมาตั้งแต่โตยังเด็กๆยังเล่นเป็นโจ๊กยังแบบว่า
ใช่ค่ะ
ตามพี่ต้อมอยู่ทุกวันนี้ก็ได้มาเป็นพระเอกแล้วได้เกี้ยวด้วยกันแล้วนะครับผมก็ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของกันและกันก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่พี่สาวยังเป็นพี่สาวที่น่ารักมาโดยตลอดนะครับผม
ก็ครอบครัวอัญชลีถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของกวางอีกครอบครัวหนึ่งเลยนะคะที่เล่นลิเกเก่งได้ก็เพราะแม่ลีด้วยแล้วก็
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
คนในคณะของ พี่ต้อมอัญชลีทุกคนลุงปงลุงแป๊ะอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะวันครูที่ผ่านมาที่เราไหว้ครูเดือนธันวาไปก็ได้รางวัลมาก็ให้ครูบาอาจารย์ทั้งหมด
ครับ ขอบคุณ ครับผม <laughs> ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่กวางมากๆขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่กวางด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมีงานต่ออีก ขอบคุณมาก แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับที่มาแล้วก็ไม่แต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ร้องเพลงนะครับเป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนามนั่นก็คือน้องปลื้มนั่นเอง <laughs> ต้องประสงค์ออกนามไหม ขอให้น้องมาให้แม่ๆเห็นหน้าค่าตาหน่อยน้องปลื้มนะครับเป็นหนึ่งในนักแสดงของช่องวัน 31 นะครับแล้วก็ มาจากรายการ Last Icon นะครับแม่ๆอาจจะเคยได้เห็นนะครับเปิดแมสให้แม่ๆหน่อย น้องกำลังจะมีผลงานละครหนึ่งเรื่องซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากน้องไว้ด้วยมีอะไรอยากจะพูดให้กับ อวยพรพี่ก็ได้อ่ะทางนี้
โอเคครับผม ก็วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมงานพี่โต้ขอบคุณที่เชิญมาด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็
ครับผม
ขอให้ปีนี้ของพี่เป็นปีที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับจริงๆพี่ก็
ครับ
มีครบทุกอย่างแล้วก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับที่ทำงานหนัก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สิ่งที่พี่อยากได้ที่สุดเลยนะ ที่อยากสูงแบบน้อง เป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยได้ ให้ขอบคุณน้องมากๆเสียงปรบมือได้ให้น้องปลื้มหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องไปงานต่อด้วยขอบคุณน้องมากๆเลยน่ารักมากๆที่อุตส่าห์มางานของพี่นะครับผมขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอคั่นช่วงเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคุณแม่นะครับอยากจะมอบของนะครับเพราะว่าคุณแม่อยากจะ มอบให้กับโต้นะครับขอคั่นช่วงเวลาสักนิดหนึ่งนะครับในการมอบแล้วก็ฝากพี่ๆสตาฟนะครับเอาของขึ้นมาด้านบนเวทีได้เลยนะครับผมก็ขอคั่นช่วงสักนิดหนึ่งนะครับแม่ก็ต้องขอบคุณแม่ๆพี่ๆนะครับสำหรับมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่กวางด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาให้น้องชายคนนี้ตลอดเลยแล้วก็ขอบคุณน้องปลื้มนะครับแล้วก็ยังมีแขกรับเชิญเยอะเลยมีทั้งพี่แอ๊กนะครับพี่สิงห์ พี่เอฟน้องสิทธิ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ